สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ พบกับออันนี้แล้วครับ นี่นะฮะนี่ มาครับมารายการแบ่งปันเช่นเคยครับนี่ฮะ ดูครับ ชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับนี่ฮะ หลายท่านนะครับอ่าหลายท่านถามมานะครับอ่าวันนี้ก็เลยจัดให้ไปเลยครับอ่ามาห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญอ่าอันนี้ดำๆจะเป็นรองหน้านะครับไม่ให้จมูกโดนนะครับอ่า เป็นรุ่นที่นิยมเลยนะครับนี่นะฮะนิยมเลยทรงนิยมนะครับแล้วก็นิยมเลยนะฮะชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับดูฮะดูหน้ากล่องนี่ อ่า นี่ครับ สีดำๆก็จะเป็นพวก บับเบิ้ลลองครับผมอ่าเรามาแกะดูทั้งห้าเหรียญนะครับ ให้ไวเลยนะครับวันนี้ฮะ นานๆทีมานะครับรุ่นนี้ครับ อยากบอกว่าถ้าผมจะหานะครับก็หาได้ครับแต่ มันจะยากกว่าครับถ้าหาราคาเบาๆนะครับนี่ วันนี้ได้ราคาเบาๆมาครับอ่าเลยมาเปิดนะครับ ให้ทุกท่านนะครับได้ เก็บสะสมนะครับแล้วก็นำไปบูชาได้เลยนะฮะ ชนะจนหกห้ามีแต่รวยครับทองแดงรมดำครับนี่ มาห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญนะครับ อ่าเบาๆครับไม่ถึงพันนะครับ นี่เชิบเรามาดูเหรียญแรกนะครับโอ้โหดูดิ อ่าปรับไฟขึ้นนิดนึง นี่ครับผมชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับ ทองแดงรมดำ สวยสวยครับ สวยเลยมีมาห้าเหรียญ ให้ไว อ่ะเดี๋ยวลองส่องสักเหรียญนะครับ ส่องสักเหรียญจะเป็นยังไง นี่นะฮะ ดูครับอันนี้เลขนะฮะหนึ่งสามเก้าแปดหนึ่งครับ อ่าอาจจะเงาหน่อยครับเพราะว่ามีซีลติดนะครับ นี่โอ้โหดูดิสวยมาก อันนี้ซีลเดิมนะครับป้ายแดงนะฮะไม่มีการแกะใช้งานอันนี้จะเป็น โคดไก่นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะครับ นี่จะเป็นโค้ดไก่นะฮะ นี่ ยันประจำตัวของหลวงพ่อนะครับนะโมพุทธายะ ดูครับโอ้โหสวยมาก ทองแดงรมดำเนี่ย หลายคนหานะครับ หา ผมก็หาเหมือนกันครับแต่วันนี้มาแบ่งเพราะว่าผมหาได้ราคาเบาๆครับนี่ ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญ อ่า ดูองค์นี้เป็นไง นี่โอ้โหสวยอันนี้อะไรเนี่ย สามแปดหนึ่งหกโอ้โห เกือบเกือบหนึ่งหกแปด นี่ฮะ สวยงามมากครับ ก็อยากได้เลขอะไรก็ลองดูครับลองดูฮะ อันนี้จะเป็นเลขอะไรเนี่ย หนึ่งสามเก้าศูนย์สองครับนี่ เลขอะไรอีก ก็ผมไม่ค่อยเน้นเลขครับผมเน้นสวยไปก่อนถ้าเลขสวยเหรียญไม่สวยผมก็ไม่เอามานะครับ อ่า สามสี่ หกห้าโอ้โหเกือบห้าหกแล้วถ้าสามสี่ห้าหกยุ่งเลย ดูดิ นะครับมา จำเลขไว้เลยฮะ ให้ไวเลยนะครับ โอ้ยอันนี้เลยนะ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์สามโอ้โห นี่ ให้ไวเลยครับมาแบบไวๆครับผม ไวๆฮะห้าเหรียญครับนี่ ก็สร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าเหรียญนะครับอ่ะหนึ่งพันหนึ่งหมื่นห้าพันหกสิบห้าเหรียญอะไรประมาณนี้ฮะ นี่ครับผม ก็วันนี้มาเบาๆครับ มาเบาๆฮะ ไม่ถึงพันอยู่แล้วครับผมเหรียญไม่ถึงพันอยู่แล้วฮะ นี่ห้าเหรียญสวยๆจัดเรียงสวยๆเลย โอ้โหมือ มือไม่หมดอ่ะประมาณนี้ครับผม ก็จำเลขไว้ฮะถ้าถ้าท่านใดนิยมเลขครับผม ถ้าท่านใดนิยมเลขก็จำเลขไว้ฮะที่ผมส่องให้ดูตะกี้ฮะโอ้นี่สวยๆครับผม ชนะจนหกห้ามีแต่รวยนะฮะทรงนิยมและนิยมครับทองแดงรมดำฮะออกวัดตะโกนะครับโอเคครับ ก็จะมีไลน์นะครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้นะฮะ นี่ครับผมเพจด้วยนะฮะเพจด้วยทักข้อความมาเลยครับรับประกันนะครับแท้แน่นอนครับผมอ่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ